บอกว่าแหสานเอง
บ่าวนกถืกแล้วครับผม
ยังกลัวขาดอยู่
มันมาดึงไว้แต่ที่แรกเนาะทุ่นน่ะ
พันทุ่นเขาจนได้นะ
เออ มันไปพันทุ่นเขาเจ้าแล้ว เอาครับ บ่าวนกถืกแล้วครับผม ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เขาเจ้าว่า เอา บ่าวนกถืกแล้วครับผม ดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย มึงจะไปย่าน เอาครับ ตัวแรกครับ ขึ้นมาแล้วครับ บ่าวนกครับผม ตัวที่สองกำลังดึงขึ้นมาครับ ตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับ สองตัวแล้วครับผม ตัวที่สามครับ ตัวที่สามขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามครับ ตัวที่สาม เออ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ครับ เอาครับ บ่าวนกครับ สี่ตัวซ้อนครับ บาทเดียวครับผม เออ สี่ตัวซ้อนครับผม โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับ ตัวนี้ก็สิประมาณ 40 บวกครับผม บ่าวนกมาแล้วครับ ผู้เดียวครับผม สี่ตัวซ้อนครับ สี่ตัวซ้อนครับผม
เอาเลย กูจะนั่งดู
เออ สี่ตัวซ้อนครับ
มีเชือกมัดปะน่ะ
เอาเขาฝั่งมาก่อนก็ได้ มามัดฝั่งก่อนก็ได้เนี่ย
ได้ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เอาดิ
พอแล้วครับ บ่าวนกสี่ตัวซ้อนมื้อนี้
เฮ้ย มารวมกันดึง
สี่ตัวครับ บาทเดียว
ไม้พายมึงอยู่นี่
เอ้า ก็หว่านไปที่เก่าเขาอีก มันหว่านมาทางนี้ ฮะ
เอาขึ้นไปขายก่อนตัวใหญ่อะนก ขึ้นไปขายก่อน พระเจ้ารับซื้ออยู่เนี่ย ตัวใหญ่อะ
เอาเปล่า
บ่ดอกมั้ง
เอา
บอกให้หว่านตั้งนาน บอกให้หว่านตั้งนานแล้ว
นก
บ่าวนกถืกแล้วครับ ถ้าว่าเบิ่งไกลๆ ครับผม สี่ตัวครับผม
ลงมาลากวะ
บาทเดียว เออ โดดลงมาลากเอาก็ได้ดอก
ดูเนี่ย ตัวนึง เอ้า เนี่ย ข้างหลังเนี่ย สาดมาข้างหลังซ้ายมือเนี่ย
บ่าวนกสี่ตัวซ้อนครับผม ตรงกลางก็ถืกดีครับ
เอาอีก โอ้ย
ใส่กันแดงมันน่าจะหลุดนะเอาตรงเอา
เอาเชือกอะไรมามัดไม่มีเชือก
เอาเนี่ยเอาตัวนี้มัดทุนก็ได้เนี่ยเอาไอ้เชือกนี่ใส่กันได้มัดทุนก็ได้เอาเชือกทุน เอาเชือกทุน ตกแล้ว
เอา
ผมมาปล่อยปลาเองว่า
เออ เอาอีก มันจะรุดแล้วนะ
หายหล่นลงอีก
มัดก้อนนะมัดหางก้อนตัวน้ำหนักหางแล้วก็ยังหรอก มาแล้วครับผมบ่าวนกครับ
เอาเชือกทุ่นนั่นแหละเดี๋ยวไปเอาสายกระไดมามัด
ใส่แง่ครับผม ประมาณใส่10 20 40ตัวหนึ่งครับ พอแล้วครับบ่าวนกครับผมเนี่ย ฟังนี่ก็ถึงแล้วครับผม ดึงย่างเดียวครับ
จับหางจับหางจับหาง จับหาง
ลากอย่างเดียวครับไม่ต้องสนใจครับ
อีสานจะของหางไว้ก่อนมันโบกได้นะ
เอาเขาเจ้าเบาเลยบ่นกเนี่ย คือบ่ขายรถ ใส่รถนกอ่ะ